สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีประกอบพัดลม Super Turbo JT หนึ่งแปดสาม แบรนด์ d-power ค่ะ ขั้นตอนแรกนำท่อเหล็กประกอบเข้ากับตัวฐานพัดลม แล้วขันน็อตปรับระดับให้แน่น หลังจากนั้นนำตัวชุดมอเตอร์มาต่อเข้ากับท่อเหล็กของตัวฐานที่เราเตรียมไว้ ใช้ไขควงสี่แฉกมาขันน็อตตัวเล็กที่ติดอยู่กับด้านหลังพัดลม นำตะแกรงหลังมาประกอบเข้ากับตัวพัดลม และขันตัวล็อกให้แน่น จากนั้นนำใบพัดสวมเข้ากับแกนพัดลม แล้วนำตัวยึดมาล็อกใบพัดเอาไว้ ขั้นตอนสุดท้ายนำตะแกรงหน้ามาประกอบเข้ากับตัวพัดลม เพียงเท่านี้เราก็จะได้พัดลมที่พร้อมต่อการใช้งานแล้วค่ะ